สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ วันนี้ก็มาดูครับ L50 ออกใหม่แกะกล่องครับ ของพี่ตามดั้มซิ่งนะครับนี่ นับขับ ทีมโดย ไข่นุ้ย สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะออกเลยครับ วันนี้มารับงานเบาครับ รถลากรถครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับ จิ้นบ้านนาโอ้จิ้นหลายแนวนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมครับ ขแมเด้อช่องนี้ขแมแบบ มาอยู่กับ สายรื่นเริงบันเทิงศิลป์ เอ้ยสรูนะช่องนี้ จะมา นี่ไม้แกะกล่องนี้พลานยังไม่อันนี้เลยนะ ยังไม่สึกอะไรเลยนะ โอ้สรูนะมัน มือ บัด นี่เจงโมมันดลมาชมง บันกาเลย นี่ นำขับโดยเสียนุ้ยโอ้ย รถใหม่กิ๊กเลยนี่ยังไม่ พึ่ง หอมห่วยเลยครับดูอะ ดูพาเรายังไม่ถลอกไม่อะไรเลยนี่ มาดึงรถ เสียแคบ พิกอัพลิก มาลบเกซัน ครับจะพามาชมครับนี่ จะพามาดูโมมือ น้องโอ้รถ กระบะเกือบ ช่องนี้มีแต่ขแมทั้งหมด เมนซีมได้บัด มีแต่ลูกขแมทั้งหมดแหละทีมงานรื่นเริง นะโอ้รถก็ พึ่งแต่ออกไงในไหบาทกลันชงเงมลังกระโอบตรุบบาท กลิ่นไม่ยังไม่จืดจางเลยกระโอบหวนหวนบาท L50 ที่มาจูนมันไหนบันกามันเลยเนี่ย จะมาดึงรถ ของอาจารย์แคป ต้องนี่ต้องจีกเนาะ เตียบคลังหลัง หนูต้องจีก ต้อง ขุดแล้วก็
ลิงใบราเบย
โอ้
วิ่งลัง
ไอ้คันนี้แรงเนอะนิสสันนี่ สุดยอด เสียซุ่มเนี่ยเสียแคปเสียซุ่ม ดูอะ มันทุกมันเยอะเหลือเกินนี่ มีแต่2 ตัน 7 2 ตัน 8นะนี่เห็นแต่ สีแดงอย่างนี้น่ะ อันนี้ถ้าไม่สุดๆไม่ติดแล้วครับแรงมากคันนี้ แต่อันนี้ดินมันยุบ ติดท้องมันเลย ไม่ใช่ท้องตะโลนะท้องรถ ดู นี่อาจารย์แคบ มือ จะจองตรานะ ดูอะเสียงเบามากเลยคันนี้โอ้ แจ๋วมาก ถ้าเป็นบางคันมันจะดังปรกปกปุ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 ก อันนี้เสียงกิ๊กเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสงัดจริบบัด ฝาแดงนี่แน่นอนนะ ดูอะ ไม่ธรรมดานะครับนิสสันคันนี้มีบรรทุก2 ตัน 7 2 ตัน 8นะครับ เห็นแต่อย่างนี้แรงมากเลย เครื่องเดินเรียบมากเลย มาดูการผูก ไอ้ทางนั้นเขาพร้อมแล้วหนูจะตั้งชานะ ทางนี้ยังไม่ได้ มาดูก่อน ติดแหนบครับติดแหนบเลยโอ้ เกือบถึงไง ที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยหนูอันตรายมากเลย ดูอะ มาชมคลิปนี้ว่า จะดึงไหวไหม สำหรับ L50 ไม่แกะกล่องกระอบตรุบเลยกลั่นทำไมมัน มาดูครับ นี่มันนี่ยังไม่เสร็จง่ายหรอกดูงูนลิบลิ่วเลย ฝนตกก่อนครับ อันนี้ต้องเอาไอ้ที่เหลือให้มันหมด มาดูฝีไม้ลายมือก่อน ก็อาจารย์แคบกับอาจารย์นุ้ยกิบทะเนี่ยกันเนี่ย รถทุ่มรถไทยเนอะกินยึดเนี่ย ชักเขยือ ดู ตามชมยาวๆเลยครับ วันนี้อาจารย์ตามมาไม่ทันหรอกไม่รู้ว่าเขามาดึง อาจารย์ตามติดงาน
อยากมีพอ
ฮะ จากกีเหม็นมาติดธุระ <laughs> จากกีเจ็บกา <laughs> เบอะเครื่องเสียง งานขาวดำกีเนาะ
เอาอะไรยังไก่ไม่เข้าเลย
เดี๋ยวครับ ทางนี้พร้อมแล้ว
ไม่หยอดสลักมีลีเลดีนะ
ทางนี้ยังไม่พร้อม L50 โอ้ย
พวกกำลังเนาะ
ใหม่ๆครับ มาทดสอบเป็นครั้งแรกครับนี่ บุรีรัมย์เลย ดูครับ ของมันตรงนี้ครับนี่ สลักยังไม่เอาออกเลยนะครับ มาลงปุ๊บได้งานปั๊บเลยครับ ดู ใหม่โอ้ กลิ่นใหม่ยังไม่จืดจางเลย ดูอะ มาคลิกเลยบัด บาด มาลุ้นกันว่าจะละไหวบ่ กิ๊กเลย มาชมครับ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมกันแล้วครับ ใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว มาดู เบาๆเด้อเบาๆ เบาๆเบาๆ เต็ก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  เต็กเต็กนุ้ย ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ขึ้นแล้วครับ โอ้โห ฉลุย หน่อย สบายสบายเลย เหมือนไม่ได้ดึงอะไรเลย <laughs> โอ้ ไม่ถึง10 วินาทีเลย ลังปรุย โอ้ ถ่ายเอ้ย ถ่ายเซลไหมเฮ้ย
นี่จะนับจึงไปที่
อ๋อ
เร่งนี่
มาดูครับมาดู
เราแย่หรอ
นี่ก็เสร็จแล้วครับผม ทุกเยอะเหมือนกันนะคันนี้มีแต่2 ตัน 7นะครับ สุดจัดนะครับ เครื่องกิ๊กเลยไม่มีเสียง รบกวนเลย ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับสำหรับ ทุกคนทุกท่านเลยครับ ขอบคุณครับที่ได้รับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผม รถใหม่ครับ